สวัสดีครับร้านอวยพรพระเครื่องครับวันนี้มีวัตถุมงคลดีๆมาแนะนำเช่นเคยครับ เป็นลูกสะกดนะครับเนื้อเมฆพัตรนะครับของหลวงพ่อตี๋วัดหูช้างนะครับออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ปัจจุบัน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ผ่านระยะเวลามาแล้ว สิบสาม ปีนะครับผม นะครับ หลวงพ่อตี๋จารนะครับผม เดี๋ยวนี้ท่านไม่จารของแล้วนะฮะไม่จาร วัตถุมงคลแล้วเพราะว่าไม่ไหวแล้วท่านอายุเยอะนะฮะ นี่ เมฆพัตรเนี่ยก็เป็นวัสดุ นะครับ เป็น วัสดุวัตถุนะครับ ธนสิทธิ์นะครับผม นะครับความเชื่อนะครับความเชื่อว่าพุทธคุณก็คือดูดสารพิษได้ นะครับป้องกัน นะครับ เรื่องของแมลงมีพิษนะลมเพลมพัดต่างๆนะครับป้องกันภัยต่างๆนะครับลูกสะกดก็คือสะกดเอาไว้นะครับสะกด เรื่องของความไม่ดีไม่งามนะครับเหมือนกับ นะครับ ตะกรุดมหา ตะกรุดมหาระงับอะไรพวกนั้นนะครับผม นี่หลวงพ่อตี๋ท่านก็เป็นศิษย์นะครับสาย วัดประดู่ทรงธรรมนะครับ ตกศิลาพุทธเวศนะครับของเมืองไทย นะครับท่านก็เรียนมาจากหลวงปู่กีนะครับซึ่งเป็นน้าท่านนะฮะ แต่ว่าท่านเสกได้เข้มขลัง นะครับเป็นที่ ร่ำลือเชื่อถือกัน ของลูกศิษย์ลูกหาของคนทั่วไปนะครับ นะครับถ้าใครไปสัมผัสกับท่านจริงจะทราบดีนะครับเนี่ยตัวนี้ก็มีอั่ว แต่จริงๆก็คือสมัยโบราณเขาก็เอาไปไปร้อยเชือกแล้วห้อยเลยอย่างนี้นะปึ๊บ แล้วก็เอาไปลบออกลบออกอะไรต่างๆนะครับแต่ปัจจุบันใช้ก็คงไปเลี่ยมดีกว่านะฮะเสียดายของเพราะว่าต่อไปถ้ามีราคาแพงแล้ว สึกเสกบางทีดูยากนะครับไม่เหมือนพระหรือวัตถุมงคลที่เก็บไว้อย่างเดียวนะครับดูง่ายกว่า นะครับดูสวยสดงดงามมีราคานะครับต่อไปก็จะราคาแพงกว่านี้นะครับเพราะ นะครับลูกศิษย์ลูกหาตลอดคนทั่วไปนะครับรู้นะครับว่าของพระตี๋นะท่านมี นะครับ ปาฏิหาริย์มากมายอย่างเช่นผมก็เคยเจอนะฮะหลายครั้งเวลาจะไปถวายสังฆทานท่านต่างๆเนี่ยอธิษฐานในจิตในใจบางทีท่านก็ลงมาบางทีท่านไปพุทธาภิเษกปกติท่านก็ขึ้นไป จำวัดนะครับเหนื่อยนะฮะ นั่งทีสองสามชั่วโมง นะครับ ท่านก็จะขึ้นไปจำวัดแต่บางทีถ้าเราอธิษฐานจิตท่านก็จะรออยู่เลยนะครับเป็นความมหัศจรรย์ความแปลก นะครับเดี๋ยวนี้ท่านไม่จานแล้วนะครับร้านก็พอดีพอดีจัดร้านเจอ นะครับสามลูกสุดท้ายแล้ว นะครับ หมดนี้ก็คือหมดกันแล้วนะไม่มีอีกต่อไปแล้วเมื่อก่อนขายดีนะครับแต่ว่าพอดีไปวางลง นะครับวางลงเอาไว้นะฮะแค่รอยจานก็คุ้มแล้วนะครับจานยากนะครับเนื้อเมฆ เมฆกระพัดนะครับผม เมฆกระพัดนะครับเมฆกระพัดออกสีดำถ้าเมฆเมฆสิทธิ์ออกสีเขียว นะครับ สมัยก่อนยุคเล่นแร่แปรธาตุชอบนิยมกันเยอะนะฮะเล่นกันเยอะนะครับ อย่างที่ว่ามันมี นะครับวัสดุนี้มีคุณสมบัติพิเศษ เป็นธนสิทธิ์นะครับโบราณเขาจะเจอมากันมา ก็เลยมีความเชื่อถือกันสืบทอดมาเรื่อยนะครับ องค์อันลูกนี้ก็ใส่อั่วตรงกลางนะครับตรงองค์แดงเป็นอั่วอั่วทองแดงนะฮะรายการนี้นะครับถ้าท่านลูกค้าท่านใดนะครับสนใจติดต่อร้านอวยพรพระเครื่องนะครับ โทร ศูนย์ เก้า หก เก้า ห้า สี่ ศูนย์ แปด ศูนย์ แปด หรือ ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สอง ศูนย์ สาม ศูนย์ ศูนย์ หนึ่ง ยังไงฝากกดแชร์กดไลค์กด subscribe กดติดตามกดกระดิ่งและท่านจะไม่พลาดทุกรายการวัตถุมงคลดีๆจากร้านอวยพรพระเครื่องขอบคุณครับสวัสดีครับ